ตอน
รู้รักภาษาไทย
สีสวาทกับก้าวแต้ม สวัสดีจ้ะ เธอชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อก้าวแต้ม
ชื่อแปลกจัง ทำไมถึงชื่อก้าวแต้มล่ะ
เพราะฉันมีขนสีดำแต้มบนตัว9แห่งคือหูสองข้าง คอ ไหล่สองข้าง โคนขาหลังสองข้าง และปลายขาหน้าสองข้าง เจ้านายบอกว่าใครเลี้ยงฉันไว้จะร่ำรวย ค้าขายรุ่งเรือง
ฉันชื่อสีสวาท
ทำไมชื่อสีสวัสดสวัสดแปลว่ารักใช่ไหม
ไม่ใช่ สวาทที่แปลว่ารัก ใช้ทอทหารสะกด สวาทในชื่อฉันใช้ดอเด็กสะกด เป็นชื่อไม้เถา สีขนฉันคล้ายสีลูกสวาทคือสีเทาๆอมเขียว เจ้านายฉันบอกเพื่อนว่าใครเลี้ยงฉันแล้วจะมีโชค ก้าวแต้มและสีสวาทต่างก็เป็นแมวดี ให้คุณแก่เจ้าของทั้งสองตัว
แล้วพบกันใหม่นะคะ
รู้รักภาษาไทย